สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้มาว่ากันยาวๆนะครับ ถึง laser projector ตัวที่ดีที่สุดในงบไม่เกิน สี่หมื่น นะครับ ก็คือตัว Xiaomi Mijia สองพันสี่ Ansi คือตัวนี้นะครับด้านบนสีขาว อ่านะครับ อันนี้คือหน้าตารีโมทของเขา นะครับ body สีขาว รีโมทสีขาวนะครับ อ่ะทดลองเปิด เครื่องทำงาน เงียบมากๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยเอ่อ built-in ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะครับ พร้อมทั้ง Android โอ เอส หลังจากเปิดเครื่องแล้วครั้งแรกนะครับ โลโก้ที่ขึ้นคือ เอ็ม ไอ แล้วเดี๋ยวเขาจะทำการ Auto Focus ให้อย่างนี้ เมื่อ Auto Focus สักพักหนึ่งแล้ว นะครับ เมื่อได้ มันก็จะตัดเข้าสู่ interface ของเขา อันนี้พอดีผมเสียบ ตัว แฟลชไดรฟ์เพื่อที่จะอัพ ลงแอปต่างๆนะครับ ให้สำหรับ ผู้ที่สั่งซื้อจากเรานะครับ ซึ่งลงแอปไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เอาที่เหมาะกับการใช้งาน นะครับ interface หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ หน้า home ตัวแรกนะครับ ซึ่งจะโชว์ให้เห็นว่าเขาเนี่ยจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ สอง ช่อง Input สอง ช่องนะครับ อันนี้เราไม่ได้ต่อ Player ภายนอกนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง มีช่อง ยู เอส บี นะครับ นี่คือแอปบางส่วนที่เราลงให้ทั้ง Smart YouTube ไอ พี ที วี วี ดับเบิลยู Kodi นะครับ ซึ่งมีหนังข้างในให้เราดูอีกเป็นร้อยร้อยเรื่องนะ Netflix นะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ที่เราลงให้ นี่นะครับ อันนี้คือ Netflix นะ เล่นได้จริง แล้วก็ อ่ะ มาดู Kodi เอาก็เป็นแอปนะครับสำหรับเราต่อ external hard disk ในการ จะเล่นไฟล์หนังต่างๆนะครับ หรือจะดูจากส่วนเสริมใน Google Drive ก็ได้ ซึ่งอันนี้เราก็ลงให้เช่นเดียวกัน อลองเปิด ตัวอย่างให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค หนังเขาแยกแยกชื่อหนังเป็น library เป็นตัวหนังสือเลยนะ เอ่อ อ่ะ ลองกัปตันมาเวล ดังนั้นถ้าจะเล่นแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับ เครื่องควรต่อสายแลน เพราะว่าบางครั้ง Wi-Fi เอ่อ ไม่เสถียรนะครับ เครื่องก็จะโหลดช้า อ่า อันนี้เป็นหนังที่อยู่ใน ใน Kodi นะครับ ใน Google Drive มาดูแอปอื่นๆที่เราลงให้ ก็จะมี วี ที วี อ่า พวกนี้นะครับ ใครที่ชอบซีรีส์เกาหลี นะครับ นี่ต่างๆ มันมีทั้งแบบดูฟรีแล้วก็เป็นแบบ เอ่อ วี ไอ พี อันนี้ก็ไปสมัครเอาเองนะ แต่เราลงแอปไว้ให้ละ นะครับ เอฟ ดับเบิลยู อันนี้เป็น ไอ พี ที วี ที่เป็นแบบรายเดือนครับ อันนี้เราก็ลงให้เช่นเดียวกัน ส่วนจะต่อ Member รายเดือนหรือไม่ อันนี้แล้วแต่ครับ นะครับ เขาก็จะมีช่องที่เป็น ช่องรีวิวให้ดูฟรีดูก่อนก็มี นะครับ ตัวอย่างเช่นอันนี้ อ่า ไอ้นี่คือจาก เอฟ ดับเบิลยู ที่เราลงให้ ด้วยความที่มันเป็น Smart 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 Projector ครับ Source Light เป็น Laser ด้วย มีความเป็น smart เพราะว่าขับเคลื่อนด้วย Android โอ เอส แต่ไม่ใช่ Android ที วี นะครับ เป็น Android โอ เอส อันนี้คือ YouTube แสงห้องมันค่อนข้างจ้าเลยนะ อ่า ลอง test ด้วยไฟล์ โฟร์ เค แล้วกันนะครับ สภาพห้องก็คือมีช่องแสงอยู่นะ ไม่ถึงขนาดจ้ามาก เนื้อจอที่ใช้ตอนนี้ก็คือใช้จอ เนื้อ ยู เอช ดี ครับ เนื้อขาวปกติ ไม่ได้จอตัดแสง อันนี้ภาพจาก YouTube ซึ่งมันเราสามารถเลือก Quality นะครับ ทั้งแบบ ภาพเสียง Subtitle อันนี้แล้วแต่เนี่ย สังเกตว่าตอนนี้ที่ฉายอยู่ก็คือระดับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ หรือ โฟร์ เค ยู เอช ดี นะครับ ที่ หกสิบ เฟรม per sec นะครับ เอช ดี อาร์ Audio นะครับ ก็คือมาเป็น ห้าจุดหนึ่ง อันนี้คือจาก YouTube นะครับ มีเลือก Subtitle เลือก Zoom มี option ให้เลือกค่อนข้างเยอะในแอปตัวนี้นะ ที่เราลงให้นะ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อจากเรา นะครับ ก็จะมีแอปอื่นๆที่เราดูแล้ว น่าสนใจนะครับ ก็จะลงให้เพิ่มเช่น Plex นะครับ เช่น Prime Video นะครับ เว็บ พวกกีฬาต่างๆ มวยปล้ำนะครับอเมริกันฟุตบอล สาย adventure หน่อยก็จะเป็นพวก Red Bull ที วี อย่างนี้ นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ Exclusive เฉพาะลูกค้าที่ สั่งสินค้าจากเรานะครับ แอปพวกนี้ผมก็จะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆ ตัวไหนที่น่าสนใจ นะครับ โอเค ฝากเอาไว้นะครับสำหรับตัว Xiaomi Mijia สองพันสี่ Ansi Smart Laser Projector นะครับ สวัสดีครับ